ฮัลโหสวัสดีทุกคนนี่ตอนหับกับเขาซูช anel ของกายอีกแล้วเนาอก็ถือว่าห่างหายกันไปดนสมควรจากการถ่ายวิดีโอบล็อกเอียงต่างๆเนาะซึ่งวันนี้กลับมาแล้วกับวิดีโอสุดพิเศษพิเศษแล้วไรก็คือเป็นวิดีโอการเดินทาง เกือบว่าคนเดียวของกาเนาะซึ่งก็เป็นครั้งทีกที่ว่าเดินทางเดียวซึ่งในการเดินทางครั้งนี้เนาะแมนกาได้ทืนหรือว่าสามารถย่าทืนบุกเซซิลอน2,001เนาะเป็นทื้นของรัฐบาลฝรัง่งซึ่งมอห้แเก ดักเคียนดิเคียนยู่องสองภาษาลาฝรั่งเนาะซึ่งปีนี้ก็พิเศษเพื่อนให้ถึง2ทืนด้วยกันนอก็คือจะมีก้ากับหมวยที่ว่าได้ทืนปีนี้เนะะเาะแล้วพวกเฮาก็ได้มาเหียนอยู่ทีปะเทิฝรั่งซึ่งนอกจากนั้นแล้วนอก้ากับหมวยกันยังเดินทางมาพร้อมกับนักศึกษาที่ได้รับทืนจากน้ําทืนเนาะซึ่งก็เป็นมูของพวกเฮาเนั่นเองคะแหละ ที่ว่าหูจักกันแล้วก็ได้มาน้ากันเนาะซึ่งก่อนจะเดินทางวันที่2 3เดือน8 2021นี้เนาะพวกเขาก็ได้มีการกักเกยมอยู่ที่ศูนย์ภาษาฝรั่งเป็นเวลา2อาทิตย์ก่อนเนาะมีทางเขียนฝรั่งแล้วก็เฮียนเลขแล้วก็มีฟิสิกส์เนาะสำหรับจินนี่ที่ว่าเฮียนสายวิศวกรรมไฟฟ้าก็จะได้มีฟิสิกส์นําส่วนคนอื่นๆที่เหลือลมทางการเนาะก็จะมีแต่เลขกับฝรั่ง สำหรับวิดีโอฟุตทจหรือว่าวิดีโอที่ว่าเขามาประกอกบในการบรรยายครั้งนี้เนาะอาจจะโบได้มีครบถ้วนทุกๆอย่างเนาะเพราะวกก่ากะกะโบได้ถ่ายมาหมดานะเพียงแต่แบบจับใจนู่นนี่นั่นเดี๋ยว <c oughs> ขอเราเริ่มต้นตั้งแต่มื้อออกจากบ้านเลยเนาะก็คือแบบเป็นความรู้สึกที่ว่าแปลกๆเนาะเพราะว่าอันนี้ก็เป็นค้างทับอทิที่ว่าจะได้อยู่ไกลบ้านถึง3ปีเลยเนาะ แล้วก็เลยแบบก่อนจะออกจากห้องก็มีการทายหุมห้องอย่างไว้บึงพอาว่าให้คิดฮอสพอดีอยนยนต์ออกตอน11.45มงนาทีตอนสวยเนาะก็เลยว่าได้ออกจากบ้านมาตั้งแต่7โมงอ่ะ8โมงเลยเนาะเพื่อไปเช็คอินแต่เซาโอเคกำลังเดินทางไปสนามบินเนาะทุกคนอันยิ้มบาดหนึ่งเนาะแล้วก็หายใจเข้าตื่นเต้นเนาะโอโหสนามบินแล้วทุกคน this is the สนามบินโอเค เ okay. อนเขากะแหละสถามบินเนาะละคุณพ่อกะใจดีเนาะถือกระเป๋าให้ละนี่ก็คุณแม่เนาะไปฮอดเนาะละกะทา,าแป๊บเดียวละกะได้เข้าไปเช็คอินในการเช็คอินที่ว่าเป็นขั้นตอนที่ว่าด่วนพอสมควรเนาะเพราะว่าอ่าในการเดินทางครั้งนี้มันบริได้เป็นการเดินทางในช่วงปกติก็คือทุกคนรู้เนาะว่าเป็นช่วงโควิดนะกะเลยว่างได้กดเอกาสารอย่างหลากหลาย d a เพื่อนก็ใช้เวลาด่วนเติบในการโหลดกระเป๋าในการ เขียนอีกย่างต่างๆหลากหลายอย่างเลยเนาะและที่สําคัญก่อนมื้อเดินทางเนาะแมนได้ไปดอวา PCR test เนกะกวดหาเชื้อโควิดซึ่งกะกะปลอดภัยเนาะเป็นนิเกทีบม่มีเชื้อและก็สามารถเดินทางได้นอกจากนั้นก็นยังมีเอกสารอื่นๆอีกหลากหลายเลยเนาะที่ว่าพวกเราได้เตรียม หวังว่าน้องๆปีหน้าก็จะคลายขึ้นเนาะเพราะว่าก็หวังว่าสถานการณ์โควิดจะดีขึ้นโอเคเราจะที่เช็คอินอีกอย่างเลี้วเนาะก็เป็นช่งเวลาให้การทายรูเนาะลวก็มีมู่หลากหลายคนเลยมาส่งทางเนาะก็ดีใจที่ว่ามีมูลหลายๆคนมาอวยพรก่อนเดินทางเนาะที่สำคัญก็คือครอบครัวเนาะเพราะว่าสิบไดิเห็นกันถึงสามปี เออพกาาอกระถ่ายโฮมเอียงหลากหลายอย่างแล้วก็มีตากล้องสุพิเศษของเขาเนะก็คือโดนั่นเองเดี๋ยวสีขึ้นพใาไปปึ่งเนาะกะถ่ายหลากหลายฮฮบเลยแบบรัวๆไทถ่ายหลายเวอร์เลยเนาะแล้วก็ เป็นรูปที่งามหลายเนาะประทับใจเห็นขอบใจโดที่ว่าทายหุปให้ดรือขอบใจอีกครั้งหนึ่งเซิงก็ได้เดินทางตั้งแต่เวียงจันไปมาเลเซียหลังจากนั้นจะไปสต็อปโอเวอร์อยู่สิงคโปร์และไปลงอัมสเตอร์ดัมแล้วก็จะไปต่อตูลูสแล้วก็ขี่รถไฟมาอาชองเนาะเซิงของก้าวถือบาลับลื่นไปได้ด้วยดีเนาะโบมีปัญหาหลายคือกับของมูเนาะแต่ว่าก็ถือว่ามีสตอรี่มีเรื่องเล่าหลากหลายเนาะก็จะเล่าไปพร้อมๆกับวิดีโอเลยเนาะ ทับอิดก,ก็คือแต่เวียงจันทค้หลวงเวียงจันทรไปหากัวเลลัมเปิลมาเลเซียเนาะตัวนี้จะเป็นเที่ยวบินเดียวกันกับพ่อโมโม,โมเลยกะกะกะนังไปแล้วกะอ่าซอกเบิงหนังอีกอย่างน้อยนึงเนาะ,ะก็ได้นางยูบอลติดกระปองเยี่ยมก็ได้มิดีโอปองเยี่ยมมาฝากทุกคนนำเนาะเอาลนะเนาะท่านผู้ชมตอนนี้เขาก็อยู่ถึงยนเนาะอ่าอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศอ้อมข้างเนาะอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของอ่าปองเยี่ยมเนาะ อ่าสวยงามอันนี้ก็เป็นอาหารนเนาะอะทำมาถึกเปล่าโบ่บแบรปปนใด์แต่ก็โอเคอยู่หันนะเออแล้กะอ่าปองเยียมอีกแล้วเนาะอันนี้ก็จะเป็นก้อนมีอ่ะบบมีก้อนมีแบรนด์โอเคอันนี้ก็สองนิ้วเนาะเริ่มละผมแล้วเนาะเพราะว่านอนบ่สบายโอเคให้เบิ่งปองเยียมอีกฮอบนึ่งอ่ะลักกับปองเยียมอีกฮอบนึงนะทุกคนอ่าอย่าเฝ้าเบอร์กันเด้อหลังจากนั้นกะ็จะเป็น อ่าเขาก็ไกซีฮอตอันนั้นแล้วเขาก็สีฮอตเนี่ก็มาเลเซียแล้วเนาะแล้วก็ปองเยี่ยมอีกบบทหนึ่งนะทุกคนเนาะเอออันนี้เขาก็มาฮอตมาเลีแล้วอดีใจน้ำเนโอเคอันนี้ก็ทายหน้าเขาอีกแล้วเนาะก็ให้เห็นว่าโอ้ทางหลังคือมันลงจงโปงเทนเนาะโอเคผู้เป็นยังไกสซีฮอตแล้วเออดีหลายดีหลายโอเคมัดผมอีกแล้วเนาะเออสีได้ลงอ่ะที่ดีใจแล้วก็ปองเยี่ยมอีกอบหนึ่งเนาะปองเยี่ยมอีกแล้วนะทุกคน โอเคนอนมาปัจจุบันนี้ก็ฮอตเป็นทีเฮมฮอยแล้วเย่หลังจากนั้นพวกเขาก็ไปลงยูทีมาเลเซียเนาะซึ่งหลังจากนั้นก็คือคนละไฟล์แล้วเนาะมีแต่ว่าฟ้ากับจินที่ไป,ไปน้ำกันส่วนก้าก็มวยก็คือแยกคนละไฟล์เลยก้าไปทรานสิตอยู่อัมสเตอร์ดัมฟ้ากับจินไปทรานสิตอยู่สิงคโปร์แล้วก็มวยไปทรานสิตอยู่ตรุรกีเนาะซึ่งก็ถือว่าแบบอ่า ได้บินคนละโมงคนละเที่ยวทุกทุกอย่างก็คือตากันเปิดเลยเนาะอันนอตอนนี้พวกเขากัยวิทีสนามบินมามเลเซียแล้วก็ทางช<ม>ิคนเี้ยนไว้ที่ตางกันเนาะพี่แต่สองคนไปน้ำกันเลยนั้น<ม>ก็สริงให้คันกันอ<ม>อ่าแต่ละคนรู้สึกจะไหนตอนนี้เริ่มจากฟ้าก่อน อ๋อตอนนี้ก็รู้สึกว่ามันต้องได้แงะกันขนาดเป็นห่วงสองคนนี้แหละเพราะว่าค่ะจะไแงะกันอันนี้มีกันและกันมันกันลงกันไงอันนี้ก็แบบไปชิดมู๊แล้วอันนี้นะเป็นรอไปต่อใจก่อนอ๋อเป็นห่วงอันนี้เป็นต่ออันดำอันเด็นดำขึ้นแงะกันเลยรู้สึกเป็นห่วงเอาตรงๆเพรารู้สึกเปแล้วก็เหมือไงพอแล้วพอแงะก็เป็นแงะกันเลยพอแต่อันนี้เอ้พวกแกไปเอาจอไม่ก่อน อันนี้ฮอตกันเมือเรอฮอตกันมือฮอกันเมือแล้วพราะเขฮอตตั้งเมือเขาเาคฮอตั้งแค่กอฮอติบโมงสิบงเขาจองเต็มเลยบอกถ้พาเองสิบมง่ากันต่อไปจงเตมกับบด่นสโมงเดอันนี้เขา่อนจิเอจงตะโกนเป็นเองแต่ว่าฮอตอ่ะนเใจใัหน่ดียฮอตก่อนฮอาช่องประมาณคันคันไตเที่ยวเที่ยวทำอิดเลยก็ประมาณสิบสองมง พอเาไปหอตุลยสิบเอ็ดโมงหรือว่าจะรอกันก่มีเวลาอีกยัมงจริงอทุกโมงเหรอ้องจเแกทกโมงเนาะเขาก็ไปเก็บแต่โังไม่ขึ้นอะางเขาเปหกโมงแตนเอตนที่ตามติ๊กต็อกนงรยเดี๋ยวเดี๋ยวนี้วิดีโอลงให้อยเขาลืมพายติ๊กต็อกไปเอ่ะค่เดี๋ยวนี้ตอนนี้จะได้อันบอดี้พาสนอนจักหน่อย บอริพาสเลยทีเดียวตั้นมัานก็นจะไปเอาแล้วกันเขาก็จะได้ไปเขากีดเนาะโอเคจะใส่ <c oughs> ก็คือตั้งจะไปโตอันไปสปอว์เวอร์อยูสิงคโปร์ในนึงเนาะแล้วก็ไปลงอัมสเตอร,ร์ดั15ม15โมงหลังจากนั้นก็นอัมสเตอร,ร์ดัมไปตูร์ส์เนะทุกคนเขาก็จะไปนอน <c oughs> ที่สุด หลังจากนั้นโนกาได้ไปเอา b บอด g ้พาสแล้ว่ะไปเกี่ยมขึ้นยนต์เนาะหลังจากนั้นก็เกี่ยมฟ l i g h อ่าเงียวๆเลยแต่ของก้าหันแมนมี stopover อยู่สิงคโปร์เนาะก็เลยว่าขึนยนตไปประมาณบกฮัลสมโมงสำหรับทุกคนแล้วก็ได้ลงลเอาเครื่องลงเพื่อที่จะไปอันเกี่ยมขึ้นใหม่เพราะว่าสต o อปโอเในครั้งนี้ก็คือการที่ว่าพูดโดยสารเพิ่ม ก็คือเป็นผู้โดยสารจากสิงคโปร์อะละเข้ามาเพิ่มเนาะก็ถือว่าได้เป็นนางหลินย่หันหน้อยหนึ่งประมาณสัโมงครึ่งประมาณนี้เนาะแล้วก็ขึ้นยนต์คืนแบบพอได้นั่งพอได้ยางประมาณนี้แล้วก็ขึ้นยนต์คืนเพราะว่ายุยนต์กะอะไรทุกคนกะน,นางเงาเงไปเลยจนฮอตอัมสเตอร์ดัมเนาะหลังจากนั้นเนาะกะมีกลิ่นเข้าเบิงง้งหนังเข้าห้องน้ำนอนวนไปจึงซีเลยเรื่อยเนาะซิปป่ายสมงเนาะทุกคน แล้วดีที่วาการหันสามารถ2อบอลน,นางไว้กนกันเลยว่าเป็นบอลน,นางที่ว่าสามารถออกของน้ําได้ง่ายแล้วบอลท่ก้านางหันกับแบบปกติมันจะเป็น3บอลน,นางมันบอลหนึ่งสอแล้วบอลทั้งกลางหันบบมีคนนั่งกันเลยแบบสะดวกสบาย and this is a flight ของเขาก่อนจะไปซอบโอเวอร์เนาะถือว่าลงจงโป้งเลยเนาะอนี no. uh, ่ก็สองนิ้วกลุ่มคิมบาทหนึงเนาะแล้วเฮาก็ลงไป ซั p o v อ r ์ยูสิงคโปร์เนาะแล้วอันนี้ก็ขึ้นมาหม่แล้วแล้วไก่ทุกคนเห็น่ะระยะทางแต่มาเลเซียไปแอมสเตอร์ดัมเนาะไก่หฮงเลยอ่ะทุกคนเพึ่งเลยเนาะอันนี้ก็ลากลากไปเนาะก็จะแบบผ่านหลายๆประเทศเลยเป็นไฟทียาวเติบเลยนะทุกคนเหมยเติบเลยแบบกินแล้วก็นอนแล้วก็บิง้งนางแล้วก็กินแล้วก็นอนวนไปเลยนะทุกคน อันนี้ก็คือหน้ากานนกุมกิมอีกบาทหนึ่งอาหารนอบทบอีทเนาะอันนี้ก็จะเป็นอาหารทอ,อีทแล้วก็อาหารนออที่สอืมอันนี้ก็คือเบิ่งหนังอยู่เนกกำลังมวนแล้วอันพิเศษอันนึงก็คือ ไฟล์เคเอลเอ็มของกาฮานะมี Wi-Fi พร้อมเออมี Wi-Fi ให้มี Wi-Fi าไรสัะมี Wi-Fi ให้ไไใช้ฟรีหนึ่งสัปโมงเนาะกาก็กเลยได้มีโอกาสใช้ Wi-Fi อยู่ทางยนต์เป็นครั้งที่ในซีบีทีว่าใช้ Wi-Fi อยู่ทางยนต์เนาะซึ่งเขาเจ้าก็จะมีแบบแพ็กเกจให้ซื้อแบบเป็นเท่าไหร่8ยูโรต่อ1ชั่วโมงหรือว่า18ยูโรต่อ1นึ่งไฟล์ประมาณนี้แต่กาเคคิดว่าโอ้โหแบบต้องใจ เงินขนาดนั้นเพื่อใช้ Wi-Fi กับแบบสร้างมาเถอะใช้ตูดฟรีเห็นกับพอแล้วเนาะเพราะว่าก็มีหนังมีเพลงมีอย่างต่างๆเฮ็ดหลากหลายเลยเนาะก็คือก็เลยคิดว่าแบบเออซช้ไวไฟเพอกลุ่มกลิ่มประมาณนี้แหละกับพอละสำหรับอาหารเนาะแม้เพื่อนก็จะเสิร์ฟอยูสองครับก็คืออ่ากระโต๊ะเป็นครับแรงกับครับเซาเนาะกับเซฟได้รู้สึกว่าอาหารยูฟลายเคียวเอ็มจะเซฟ แต่ว่าตัวอันไฟก็นานนี้กะกะเสียบอยู่แต่กะบ่ค่อยถึกปากปันไดเนาะกะพอกินได้ประมาณนี้แล้วก็กะเบิงหนังแล้วก็นอนแล้วก็เบิงหนังวนไปเนาะจนถึงขั้นว่าแบบเปิดหนังไว้แล้วแบบลับตาแป๊บนึงแล้วจนหนังจบแล้วจึงตื่นหนังก็ถือว่ามวนหนังที่ว่าเข้ามในโฮงแล้วแบบเฮาบ่มีโอกาสได้ไปเบิงอยู่โฮงสิ่เนาะก็เลยแบบได้มีโอกาสเบิงอยู่ถึงหยุนแล้วกั มีโอกาสเบิกอ,อีกหลากหลายหนังเลยฮะเละแต่ว่ากับบริบึงเบิดเพราะว่าเมื่อยเน่แล้วก็ฮะเละตื่นเต้นเน่ซีดลงนยนแล้วประมาณนี้เป็นไฟที่โคตรเมื่อยเลยนะทุกคนเพราะว่าอย่างหนึ่งเลยหายใจบ่ค่อยสะดวก้อนว่าต้องใส่ผ้าปิดปากตลอดเวลาอีกสิ่งหนึ่งที่ต้องกังวลเลยก็คืออ้อมข้างแล้วแบบได้ยินเสียงไออย่างซันซี่กับแบบสิกินเข้ากันยังยานแะแตก็กินซึ่ง แ็่ลทุกคนม่นก็ผ่านมาได้แล้วก็ก็ไปลงอัมสเตอร์ดัมเนาะลงอัมสเตอร์ดัมแล้วกะที่ว่าสนามบินอัมสเตอร์ดัมนะขาเจ้าเปิดทุกๆ้านเลยโอจะเป็นห้านอาหาร้านขายเครื่องทุกๆสิ่งทุกอย่างแต่กะด้วยมาตรการที่ว่าต้องใส่หน้ากากอนามัยแล้วกะมวอะรเงห่างเนาะซึ่งขาเจ้าก็จะมีจุดแบบแฮนด์ sanitizer เป็นแบบบอลล่างมือประมาณนี้อยู่หลายๆบอลเลยอาร์สตานีนอร์เวย์ฮากียิสนามบินอัมสเตอร์ดัมเนาะ Our the cat will conkilla you. Uh, okay, Nikon Rai, you know, like a handkerch like hand you. So, um, the Pinyakad is quite deenor a capilar, no, a non capao saying a uh, la you you law, okay. Hello, no. Funny, i the ร้านต่างๆก็เปิดเกือบมาเบิดหนึ่งเนาะทิ่ว่าน่าจะหมดเลยอ่าแล้วก็ทางแสดงอ่ะอ้ะอ,อมแบบหน,นขขึ่นงาบาบามาให้ก็จะเข้าเกรีเนาะเกี่ยวกับาเปิดตั้งประมาณแปดโมงก็จะมีเครื่องเดี๋ยวไปรไปดูคนเดียวแล้วก็มีเหตุการณ์อันหนึ่งเนาะที่ว่า Amazing หน่อยนึ่งก็คือตอนที่ว่าก้าจะเข้าไปในกเกรีนเนาะก็จะมีะตำรวจกวดค้นเข้าเมืองหมืนบอกแล้วเขาจเจ้าเบิ่งพาสปอร์ตแล้วเขาเจ้า มาหาก็เคยเห็นพาสปอร์ตคนลาวอะสันแล้วก็แบบเอออันทําอีกก็กระถามเนาะเพราะว่าขาเจ้ากระเบึงดุลนะเพราะว่าคนอื่น <minority> ท <ael> ี่ไปก็นาก็คือแบบถามอย่างน้อยนึงแล้วก็แบบย่างไปเลยแต่ว่าอันนี้เขาเจ้าถามก่อนเนาะก็ที่ไปสายแล้วก็เบ่งพาสปอร์ตมาเป็นคนลาวสิเนาะแล้วก็กรเลยถามขาเจ้าว่าต้องการเอกสารเพิ่มโบอะไข้าวเจ้าก็ว่าอันโบโบหากเคยเห็นพาสปอร์ตอันตัวนี้หาเคยเห็นพาสปอร์ตคนลาวประมาณนี้ แล้วค่ะเจ้าก็เลยถามว่าอาศัยอยู่ใส่ก็กว่าอาศัยอยู่ประเทศลาวแล้วค่ะเจ้าก็เลยโอเคอย่าต่างๆซึ่งกับแบบว้าวหรือว่าเขาเป็นคนลาวทําอีททีว่าอ่าได้ซูพาสปอร์ตหัวนี้ค่ะเจ้าอยู่ประมาณนี้เท่าไรทุกคนมันก็เลยผ่านไปได้ประมาณนี้แล้วจะหลังจากเข้าไปก็กระเลาะเนาะเลาะอ่าเลาะเบิร์มันก็มีหลากหลายอย่างให้เบิร์เลยเนาะแต่กะพอมีเวลาอยู่ประมาณสองโมงสองสามโมงสิเนาะเออหลังจากนั้นแล้วกะ คี่ยน,นไปลงตูลูสโตอ,อืมอ่านาะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของแซนด์วิชนาะที่บาเฮาได้กินก่อนที่บาจ,จะลงไปฮอตประเทศฝรัง่งซึ่งเป็นแบบการต้อนรับอย่างแท้จริงเลยเนาะข้างใน,นก็จะเป็นคล้ายๆเป็นออมเล็ตเนาะอืมแซบอยู C w, C w. ่แซบอยู่นี่อันนี้ก็จะฮอตแลวนะ้วเนาะแล้วก็ดีใจหลายๆตัวน,นั้นคือแบบฮอตฝรัร่งแลว้วอย่างสันซีแล้วก็เออทไทยวิอหน่อยหนึ่งกับโบ้ให้อย่างไยเนาะ ไปลงตูลุสแล้วก็อันไปฮอตปุ๊บก็กลับไปซอกซื้อซิมคาร์ดแล้วก็ไปอันซอกรถเมล์เพื่อที่จะไปสถานีรถไฟหลังจากนั้นกลับไปซื้อปี้รถไฟ หลังจากนั้นนอกระมายืนเท้ากระเป๋านอตอนนั้นก็ถือแบบกระเป๋าที่กัปปี้นะคะนักเติบ์ดเรก็เลยว่าได้เอาคอมได้ไอ,อแพดออกมาใส่ไว้ในกระเป๋าล่ะคันแล้วก็โอเคได้กระเป๋าแฮมพอยก็มาขึ้นรถมีเนาะขึ้นรถมีเพื่อที่จะไปสถานีรถไฟตูลูสมาตาบโิโออย่างประมาณนี้แหละนี้ทุกคนก็จะได้เบิ่งเมืองตูลูสเนาะตูลูสงามเหงขอบอกเลยถ้ามีโอก,กาสก็จะมาพาทุกคนเลาะเนาะเมืองตูลูสก็ถือว่าเป็นเมืองที่ว่าอ่าเป็นเมืองที่ คนขางใหญ่อยู่ไดโนเออแล้วก็แบบปีนตาเทีเนะ่ยวะน่ะเดี๋ยวมีโอกาสจะพาเนาะอันนี้คืออยู่ในรถไฟเลี้ยวยี่แล้วกะมากับน้องกระเป๋าทั้งสามเนาะมาฮอดอาชองแล้วกัทุกอย่างกับพาไปด้วยดีแหละทุกคนแล้วก็มาฮอดอาชองฮอดอาชองกับประมาณส่วงสามโมงครึ่งสี่โมงประมาณนี้แล้วกัที่สําคัญก็คืออัน สามารถย่างมาเตะสถานีรถไฟมาบอผักได้โบกไกยกันหลายก็ถือว่าทุกอย่างก็ผ่านมาได้ด้วยดีเนาะแล้วก็ได้เข้าห้องพักวินาทีที่เข้าห้องพักนะทุกคนเป็นวินาทีที่แบบแฮปปี้ที่สุดแล้วเพราะว่าอย่างที่ได้อาบน้ําก็คือบอได้อาบน้ําตั้งแต่ขึ้นยนต์จนไปจนมาอจนมาฮอดบอนผักค่ะนะทุกคนมันเป็นเอียงที่แบบสุดอิ่ีหลังจกที่ได้อาบน้ําแล้วได้ นอนและทุกอย่างก็คือสะดวกสบายแห้งอาและที่สำคัญแมนก็ได้กักตัวเองเนาะหรือว่า self isolation เป็นเวลาเจ็ดมือเจ็ดมือในทีนี้ก็คือโบแมนว่าจะแบบต้องกักตัวเองอยู่ในห้องเขาสามารถเอาไปซื้อเครื่องได้แต่ก็ต้องอยู่ในกฎเกณฑ์ที่ว่าต้องใส่หน้ากากอนามัยพร้อมทางเว้นระยะห่างทางสังคมเนาะซึ่งทุกครั้งที่ก็ออกไปก็กะใส่หน้ากากอนามัยทุกๆเท,ท,ท่อที่สําคัญพกเจลล้างมือไปตลอดเนาะจับเอียงกับอัน ต้องล้างมือตลอดเออล้ะทุกคนอยู่ในยนต์กากะดไซเจียวล้างมือตลอดจนแบบเห็นคนเนมน,นะแบบประมาณแบบหนึ่งนาทีสองนาทีก็จ,จับมาสีสีฉีแล้วเนอแล้วกัแบบจนเบิดขวดนะแต่กันแหละเพื่อความปลอดภัยของเฮาเนะแล้วตอนนี้นาอกากับพักอยู่ที่เป็นคล้ายๆหงแฮมเนาะเป็นเวลาแปดมื้อก่อนทีว่ว่าก็จะได้ง้ายเข้าไปในห้องพัก นักศึกษาเป็นหอพักนักศึกษาเนาะึ่งก็จะมีวิดีโอมาให้ทุกคนเบิ่งเรื่อยๆเลยหวังว่าก็จะไมขีดขานตัดเนาะอันนี้ก็เป็นประสบการณ์ในการเดินทางคนเดียวเนาะแต่อธิพานว่าก,ก็มีประสบการณ์ในการเดินทางมาพอสมควรเนาะกันเลยว่าการเดินทางหอมนี้กับบุคคลมีปัญหายอย่างในการเอากระเป๋ากะสะดวกสบายในการเดินทางอย่างประมาณนี้มีข้ออยู่งาก็คือต้องใส่หน้าก,กากาละกะ ระวังเรื่องโควิดเป็นพิเศษเนาะอันนี้ก็คือเป็นคนอหยุงยากอันหลักๆเลยในการเดินทางครั้งนี้ส่วนที่เหลือกะถือว่าราบลื่นพันมาด้วยดีแล้วกะมาฮอดเมืองนี้กะถือว่างามแล้วกะแหละก็ต้องมาอยู่นี่สามปีนะทุกคนก็ถาเบิงน้ากันว่าก็จะมีวิดีโอ,อยังมาให้ทุกคนเบิ้งแน่กะท่าที่ตามน้ากันนะทุกคนสาหรับมือนี้กะขอบใจที่เบิ้งมาจนฮอดจุดนี้ก็ถือว่าทุกคนเอออดทนมาหลายเติบเลยเนาะ ก็ต้องขอบใจอีกครั้งเนอะและ้วก็ใครที่มากวิดีโอนี้เนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้การในรึแล้วเจอกันไว้วิดีโอต่อไปบ๊ายบาย